จะโจ๊กกระสบายดีผู้ชมทุกทุกท่านมีคนบาเวจากช่องสายแจกห้าแสนสาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชม เย้นะครับวันนี้นะครับ ฟรีไฟ ก็ได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน
Good GM นะครับเว็บเติมเกมออนไลน์นะครับที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยนะครับในเว็บนี้นะครับก็จะมี บัตรการีน่าเชลนะขายบัตรการีน่าเซลแล้วก็ เติมเกมออนไลน์นะครับทุกคนแล้วก็จะมีสุ่มเพชรฟรีไฟสุ่มบัตรการีน่าเซลสุ่มบัตรทรูมันนี่นะครับแล้วก็ของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะครับในเว็บนี้ แล้วก็วิธีโอนเงินนะครับวิธีโอนเงินเข้าเว็บนะครับโอนผ่าน True Wallet หรือว่ากล่องของขวัญนะครับทุกคนแล้วก็เติมผ่าน True Money นี่ครับเบอร์ wallet นะครับผมแนะนำให้โอนผ่าน True Wallet นะครับทุกคนนะนะครับนี่นะครับผมก็จะมาโอนนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเข้ากับ เว็บนะนี่ครับเลขอ้างอิงนะครับเลขทำรายการนะครับเราเอาเลขตรงนี้นะครับไปกรอกนะครับทุกคนนะนี่เลยนะฮะเราก็มากรอกตรงนี้นะครับกรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเว็บนี้นะครับสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับเพชรจะเข้าเกมทันทีเลยนะครับในเมื่อเราสุ่มเสร็จปุ๊บเพชรเข้าเกมทันทีเลยครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมสายฟรีนะทุกคนนะ อืมอันนี้อะไร ขอดูหน่อย อ๋อ ตามหาโทเค็น ตามหาโทเค็นยังไม่เปิดครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ดีกว่านี่ ทุกคนเห็นด้านซ้ายมือไหมฮะโมโคอะไรนะเอ้ารับเลยเหรอ โมโคจัม ใช่ไหมจับจำอะไรอ่านว่าอะไรนะ ก็จะประมาณนั้นแหละนะครับทุกคนนะ เคยแลกได้หรอ อุ้ยอย่างเท่ครับ นี่กดเข้ามาครับโมโค นี่นะครับกดเข้ามามันจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็มี ยู ไอ ดี ของเรานะฮะและโทเค็นของเรามีศูนย์นะฮะตอนนี้ อ่ารายละเอียดกิจกรรมก่อนนะฮะระยะเวลากิจกรรมมาตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบหกกันยายนสองห้าหกสี่เวลาเที่ยงคืนหมดกิจกรรมนะฮะ มินิเกมทั่วไปพาโมโค กระโดดข้าม สิ่งกีดขวางให้ได้คะแนนสูงที่สุด อ่ามีทั้งหมดสองโหมดคือโหมดทั่วไปและโหมด โหมดอะไร โหมดอะไรฮะ มีสองแบบเหรอ เราเลือกเล่นใช่ไหม ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่เป็นนะทุกคนนะจะได้รับคะแนนพิเศษขึ้นนะฮะ ก็สามารถลดแลกของรางวัลได้จาก จากอะไรก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปแลก คะแนนแนะนำนะฮะคะแนน ตามคะแนนที่ ที่ทำได้เออไม่ใช่แนะนำ โดยแบ่งออกเป็นสองแบบ โดยแบ่งออกเป็นสองประเภท รางวัลคะแนนนะครับ เมื่อคะแนนถึงกำหนดจะสามารถรับรางวัลได้ และคะแนนอันดับเมื่อทำสถิตสถิติสูงสุดจะสามารถเลือกรับรางวัลได้ กดเข้ามาตรงรูปหัวใจนะทุกคน เอ้ย ตรงแลกของนี่ แลกของเราสามารถแลกได้ตรงนี้นะครับทุกคนนะ มีสองแบบนี่ คือตรงเนี้ยที่สองแบบที่ผมอ่านเมื่อกี้ที่ผมงงๆนะ เป็นภาษาอังกฤษแต่ผมไม่รู้นะฮะ ก็กล่อง skin ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็น skin ปืนอะไรก็ไม่รู้ ผมลืม อ่าไซส์พันห้าร้อยโทเค็น และกล่อง skin ปืน เอ เค เอ เค อะไรวะเนี่ย เอ เค อะไรวะ Dead Eye เหรอ เป็นกล่องเขียวๆ ก็ skin ปืนนี่ผมไม่คุ้นเลยว่ะ สามพัน โทเค็น และ ห้าพัน โทเค็น ก็เป็น ARK นะครับทุกคนนะ แล้วก็ แปดพัน โทเค็น แล้วก็นี่ตั๋ว diamond นะฮะ แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน โทเค็น รับ เอ่อ น่าจะเป็นตรานะ ตราหรือกระเป๋านี่แหละนะครับทุกคน น่าจะเป็นตรามากกว่า ผมว่านะ ดูทางนี้ครับ เป็นของที่ตั้งวางในกอรอด้วยนะครับทุกคนนี่ แล้วก็ตัว skin ปืนนะฮะ แล้วก็มีตัวโกลนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นรางวัลพิเศษป่ะนะครับทุกคน เราต้องสุ่มเอาโทเค็นนะฮะ โทเค็นสะสมโทเค็นถึงจำนวนกำหนดเธอจะแลกของรางวัลนะทุกคนนะ ก็เราก็จะไปสุ่มเอาโทเค็นเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้หัวใจนะฮะ เรามีอยู่ห้าอันนะฮะ คือเขาให้มาห้าอันนะครับทุกคนนะ เราก็เริ่มเริ่มเลยครับทุกคนนะ กดเข้ามาตรงนี้ อ่า และเราก็มีให้เริ่มเลือกสองแบบ แบบบนกับแบบล่างนะฮะ แต่ผมเลือกเล่นแบบบนนะ แบบล่าง ถ้าแบบล่างเนี่ยเราจะได้ อ่า เหรียญเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนนะ คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เลยนะฮะ ถ้าเล่นเราเล่นตัวล่างเนี่ยนะครับทุกคนนะ เอาไปแล้วครับทุกคน ผมค้างทีนี้ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ เป็นตัวเลขขึ้นแล้วผม อื้อหือ มันเป็นตัวเลขขึ้นแล้วผมแบบไปโดนนะทุกคน เออ คุณได้รับคะแนน สิบเจ็ด เองนะ คุณเอาชนะผู้เล่นอีกกว่า หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ของเกม เอ้ย ลืมรับรางวัลเมื่อกี้นี่ ให้ผมไม่รับรางวัลด้านขวามือมันจะมีให้รับรางวัลนะทุกคน โอ้โห เอาแล้วครับทุกคน ผมไม่รับรางวัลด้วย ปกติเราจะได้รับรางวัลนะฮะทุกคน แต่ผมไม่ เฮ้ย ช่างมันเถอะครับทุกคน โอเค มาเราเริ่มใหม่ครับ มา เอาแบบธรรมดามาครับ มา กระโดด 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 กระโดดครับ กระโดดครับ โอ้โหติด ให้ผมได้น้อยจังวะโทเค็น คุณดู เอ้ยผมลืมรับอีกแล้ว ลืมรับรางวัลอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหลืมได้ไงวะเนี่ย โอ้โห อันนี้คือความสามารถนะนี่รับรางวัลทางขวามือนะครับทุกคนนี่ นี่นะครับปกติจะได้รับรางวัลตรงนี้อ่าหลังจากที่จบเกมมาแล้ว แต่ทำไมผมไม่รับ เฮ้ยเครียด มาครับมาเอาตัวล่างดีกว่า เราจะได้เพิ่มเยอะ โอ้ แล้วครับนี่โอ้โหพระเจ้า มาต่อครับต่อตัวบนดีกว่า เฮ้ยทีเดียวตายเหรอ จบเกมจบกัน โอ้โห ไปร้านรางวัล ผมได้แค่เท่าไหร่ร้อยกว่า ที่ตายชิโรบิน โอ้สรุปผมไม่ได้ทุกคน เฮ้ย ผมเสียดายมากๆนะทุกคนเนี่ยดูดิ เนี่ยของรางวัลนะครับของรางวัลที่เราจะได้ก็จะมีเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เนี่ยคือเราได้นะครับของฟรีเลยนะทุกคน ก็มาเล่นกันนะครับทุกคนนะ แล้วก็รับสิทธิพิเศษรับสิทธิพิเศษนะ ลงเล่นเกมเพื่อรับสิทธิพิเศษ อ่าเล่นอะไรนะ ลงเล่นเกมเพิ่มเหรอ ลงเล่นเกมเพิ่ม ตามหาโทเค็น คือถ้าเราลงเล่นแล้วมันจะได้เหรอหรือยังไง อืม ผมจะลองครับทุกคน คือเล่นเกมจบมาแล้วไม่ได้นะทุกคนนะต้องรอให้กิจกรรมเปิดก่อนกิจกรรมที่ว่าหาโทเค็นนะยังไม่เปิดนะทุกคนนะ นะน่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับทุกคนนะตามหาโทเค็นนี่แหละ แต่ว่ามันยังไม่เปิดนะฮะเราก็เลยยังรับไม่ได้นะครับทุกคนโอเคก็ รอตอนที่มันเปิดนะทุกคนนะนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปให้มีกิจกรรมอะไรใหม่ผมจะบอกอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย